ตั้งแต่วันแรกที่ผมซื้อรถคันนี้มานะผมมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนมากคือผมจะเอารถคันนี้ไปขับเที่ยวดูสิ่งต่างๆที่ผมยังไม่เคยเห็นด้วยตัวคนเดียว จนเวลาล่วงเลยมากว่า 2-3 ปีเนี่ย วันนี้ผมเพิ่งมีโอกาสที่ผมจะได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำ โอเค วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีเนาะที่เราจะได้ออกไปขับรถเที่ยวคันเดียว ปกติผมไปกับเพื่อนตลอดเลย ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ถนนวิภาวดีมุ่งหน้าจังหวัดปทุมธานีนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดู ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่เลี้ยงสัตว์ดำรงชีพซะหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยมีแนวคิดว่าอนาคตนะผมอยากจะเปิดฟาร์มอะไรที่เป็นการเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้เนาะก็เลยอยากรู้ว่า ตอนนี้เขาอยู่ยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงยิ่งหลังโควิดระบาดด้วยนะครับผมอยากรู้มากเลยว่าเขาเนี่ยมีผลกระทบบ้างหรือเปล่าสำหรับพวกฟาร์มนะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะเจอปัญหาแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะเพราะว่าน้ำมันผมไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาแวะกาแฟกินสักแก้วแล้วค่อยเดินทางกันต่อ
โซฮอล์95เต็มถังครับ
190 บาทเงินทอนพร้อมใบเสร็จนะคะ
ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจที่ปั๊มแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะฮะระยะทางรวมจริงๆก็ไม่ได้ไกลเนาะเพราะว่าปทุมธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ติดใกล้ๆกรุงเทพเลยนะระยะทางรวมๆนี่แค่ประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน40กิโลนะครับจากจุดที่ผมอยู่ไปเป้าหมายปลายทางนะครับก็ขับชิวๆเรื่อยๆเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เข้าส่วนของจังหวัดปทุมธานีแล้วนะครับใช่ไหมเขาเรียกแบบนี้เนาะเป็นอาณาเขตของปทุมธานีแล้วนะครับ ในสถานที่ที่ผมกำลังจะไปเนี่ยผมได้นัดกับทางเจ้าของหรือว่าผู้เลี้ยงนะครับเอาไว้นะครับให้เขาเนี่ยพาเราไปดูในส่วนที่เขาเลี้ยงซะหน่อยว่าเป็นยังไงคือตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าปกติเขาไม่ได้เปิดให้ใครเข้านะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นวัวเนื้อเนาะมีวัวมีแมวมีอะไรต่างๆนานานะครับเขากลัวว่าคนเนี่ยจะไม่ค่อยสะอาดนะแล้วก็ทำให้ สัตว์เลี้ยงของเขาเนี่ยอาจจะเป็นโรคติดต่อได้ เดี๋ยวเราไปหาคนที่ผมนัดเอาไว้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวให้เขานำทางไปที่ที่เราต้องการจะไปกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในจุดที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับก็คือวิวที่ด้านซ้ายเนี่ยไม่มีเสาไฟฟ้ามาบดบังเนาะแต่ว่าฝั่งขวาก็ยังมีเสาไฟฟ้าให้เห็นอยู่นะครับ ถ้าเป็นวิวที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือวิวที่ไม่เห็นเสาไฟฟ้าเลยเนี่ยผมว่านั้นสุดยอดมากที่สุดแล้วดูดิ ด้านข้างนะครับโอ้โหมองไปก็ยังมีเสาไฟฟ้าอยู่ดี <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือมีต้นไม้เนาะมีคลองยาวๆมีถนนตรงยาวๆขับไม่ต้องเร็วเนาะลมตีหน้าเข้ามาแดดอ่อนๆแต่แดดตอนนี้ก็ไม่ได้อ่อนเท่าไหร่นะ ก็ จุดที่ผมนัดคนนำทางเอาไว้นะครับก็ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวไปเจอเขากันเลยดีกว่า นำเลย ด้วยความที่ผมเป็นผู้ชายบึกบึนนะครับผมก็เลยต้องให้ผู้หญิงตัวน้อยๆนำทางนะครับคนที่ขับรถนำหน้าผมนี่เป็นคนนำทางนะครับเป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงแมวแล้วก็ เป็นภรรยาของคนที่เลี้ยงวัวนะครับก็ให้เขาพาเราไปจุดแรกที่ผมจะไปนะครับก็คือไปดูวัวก่อนเลย นี่เขาก็เก่งเนาะเขาขับ motorcycle แบบฉิวมากอะ แรงกว่าผมอีกดูรถเขาไปแล้วอะ ไปไกลกว่าผมแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมก็ตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมคิดว่า น่าจะใกล้จุดที่เรียกว่าป่ามากที่สุดแล้วนะครับเขาเลี้ยงในนี้เนาะเขาเลี้ยงห่างจากบ้านนะครับไม่ได้เลี้ยงที่บ้าน อันนี้เป็นจุดที่เขาเลี้ยงโอ้โหดูมองไปก็สุดทุกลูกหูลูกตาจริงๆ เฮ้ยแน่ <laughs> มีการทักทายจากเจ้าถิ่นนะครับเมื่อกี้ใครมองไม่ทันลองไปรีเพย์ดูนะมีหมากระโดดออกมาจากป่าผมตกใจหมดเลย
หมาวิ่งไล่
โอ้โหถึงแล้ว สุดยอดเลย โหธรรมชาติสุดๆ เดี๋ยวขอผมแวะเล่นกับวัว โอ้โหนี่วัวเต็มเลย ธรรมชาติสุดบอกเลยนี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคือ ไม่ได้ไกลเลยนะครับ แค่อำเภอคลองหลวงเอง สุดยอดอ่ะ นี่ ในนี้ก็วัวผมมืดวะเนี่ย โอ้ เอ้ยได้ยินเสียงแมวอ่ะ เฮ้ยโอ้โหคนหล่อเลยว่ะหล่อมาก
ดูนิ้วก่อนยิ่งหล่อเข้าไปใหญ่เลย
เอ้านิ้วไปโดนอะไรมาเนี่ย ไปบู๊ใครมา <laughs> นักสู้ย่อมมีบาดแผล โคตรธรรมชาติอ่ะ ดูวัวกันโอ้ย ที่นี่คือเขาทำฟาร์มวัวนะครับผมก็เลยแบบขอเขาเข้ามาดูนะ ว่าไงเพื่อน อร่อยไหมกินอะไรเนี่ยสั่งข้าวโพด โอ้โหเรานี่หน้าตาดีเนี่ย สุขภาพดีเนี่ย
วัวที่ออกลูกนู่นไง
อ๋อตัวนู้นเหรอ เขาบอกข้างในมีวัวออกลูกด้วย เข้าไปส่องอุ้ยนี่ไงลูกมันนี่อันนี้ก็ตัวลูกปะ น่ารักอะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าตัวนี้ขามันสั้นกว่าตัวอื่นวะ อ๋อนี่ก็ยังเด็กอยู่ใช่ไหม โอ้อันนี้อ่ะ อันนี้เหี่ยวแล้วนี่ โอ้ โหอันนั้นคือเพิ่งออกเลยปะ เพิ่งออกเมื่อวานเลยเหรอ ตัวไหนร้องเลยอะ เดี๋ยวมุดกัน ปึ๊บ อึ๊บ
ตัวนี้ชื่อดาริน
ตัวไหนชื่อดารินเนี่ยอ๋อตัวแม่ โหเกิดมาก็ตัวใหญ่เลยอะลูกมันอะ
เนี่ยตัวนี้ใหญ่
อันนี้ออกเมื่อไหร่เนี่ย
น่าที่หนูบอกพี่เมื่อไหร่นะเมื่อวานเนาะเมื่อวานบอกว่า
อ๋อเพิ่งออกเมื่อวานเหรอ โหออกเมื่อวานก็ตัวขนาดนี้เลยอะ ตัวโคตรใหญ่อะ โคตรธรรมชาติอะบอกเลย โคตรดีเลยว่ะ โอ้ โหนี่เลยสดๆใหม่ๆจากเตา <laughs> นี่บางมีกี่ตัวเนี่ยบาง
70 อ่ะ
70ตัวเยอะมาก
ก็หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับทางเจ้าของฟาร์มเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ได้สอบถามเขาเนาะว่าเขาเนี่ยได้รับผลกระทบช่วงโควิดบ้างหรือเปล่า ก็ได้คำตอบที่ผมค่อนข้างจะประหลาดใจนะครับก็คือเขาไม่ได้รับผลกระทบเรื่องโควิดเลยทั้งๆที่เขาเนี่ยมีทั้งแพะทั้งแกะทั้งวัวนะครับรวมๆเนี่ยเป็นร้อยตัวเลยนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปดูฟาร์มแมวต่อนะครับเป็นแมวพันธุ์เบงกอลเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปดูแมวกันต่อนะครับโดยที่ มุ่งหน้ากลับไปที่บ้านของเจ้าของสวนนี่แหละเนี่ยเจ้าของไร่นี้นะครับเขามีแมวด้วยนะเป็นแมวพันธุ์เบงกอลนะครับที่มีลายลวดลายเหมือนเสือนะ ก็จากที่คุยกันเมื่อสักครู่ก็ค่อนข้างประหลาดใจเนาะด้วยความที่เขา มาเลี้ยงวัวอยู่ในสวนในไร่แบบนี้นะครับแต่ว่าเขากลับไม่ได้รับผลกระทบ เรื่องธุรกิจในช่วงโควิดเลยนะครับ แม่สุดยอดจริงนะคือใครจะไปเชื่อว่าแบบ การเลี้ยงวัวอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะ ดูมั่นคงกว่า การทำงานในห้างร้านซะอีกนะอันนี้เป็นส่วนตัวผมคิดแบบนั้นนะไอดอลเลยไอดอลผมจริงเดี๋ยว เราไปดูแมวกันต่อนะครับโดยที่แมวเนี่ยเป็นแมวพันธุ์เบงกอลที่มีลวดลายเป็นเสือเนี่ยเขาเลี้ยงหลายตัวมากนะครับผมไม่เคยเห็นแบบจำนวนเยอะๆเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูนะครับที่บ้านเขาไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ แล้วผมก็มาถึงบ้านของคนนำทางนะครับ ก็คือผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เลี้ยงแมวเบงกอลนะเขาเลี้ยงเยอะมากเลยนะ ใครสนใจก็ลองติดต่อไปก็ได้นะครับ ตามชื่อที่ผมขึ้นเมื่อสักครู่ ก็สำหรับแมวเบงกอลเนี่ยเป็นแมวที่ถูกผสมข้ามระหว่างแมวป่ากับแมวบ้านนะครับ ตั้งแต่ปี 2522 โดยหญิงชาวอเมริกันชื่อว่าเจนมิลส์นะครับ ก็ผสมกันไปผสมกันมาข้ามสายพันธุ์ไปข้ามสายพันธุ์มาจนได้เป็นแมวที่มีลักษณะเชื่องตามที่เห็นนี้นะครับ คือหลายๆคนเนี่ยมองแมวเบงกอลนะครับ อาจจะมองว่าเฮ้ยน่ากลัวหรือเปล่าดุดันหรือเปล่าด้วยความที่เขามีเชื้อของสัตว์ป่านะครับ แต่ต้องบอกว่าแมวเบงกอลไม่ได้ดุดันนะครับ เป็นแมวที่ค่อนข้างจะซนนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ดุดันไม่ได้ทำร้ายมนุษย์นะครับ ผมเล่นอยู่ที่นี่นะครับ ทุกตัวน่ารักมากน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะที่ผมได้มาเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับสำหรับการขับรถเที่ยวคันเดียวครั้งแรกของผม ถ้าหากว่ามีคนถามผมนะครับว่าผมออกมาขับรถเที่ยวคันเดียวเนี่ยผมได้อะไรกลับไปนะครับสำหรับครั้งแรก ผมคงบอกเขาได้แค่ประโยคสั้นๆนะครับว่าผมเนี่ยได้เห็นการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตที่ผมไม่สามารถมองเห็นได้ในเมืองกรุง